ชุมชนบ้านถ้ำเสือนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ตอนปี 2551 เราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านสะอาดถนนสวย พอต่อมาปี 2552 เราก็เริ่มจอดเป็นวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชน เริ่มต้นแหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้านถ้ำเสือนะคะ ของเราก็มีถ้ำนางฟ้านะคะ น้ำผุดปรบมือ และก็สปาโคลนร้อนค่ะ สปาโคลนร้อนของเรานะคะ เกิดจากรอยแยกของมะรุย ซึ่งรอยแยกนี้เกิดมาประมาณ 2-3 พันปีแล้วนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวนะคะ เราก็ได้เจอสามร้อน ก็คือน้ำร้อนทรายร้อน และก็โคลนร้อนนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือถ้ำลอดถ้ำผีหัวโต ก็เป็นของอุทยานแห่งชาติของอ่าวลึกเราค่ะ จังหวัดกระบี่เราจะขึ้นชื่อเกี่ยวกับภาพเขียนสีโบราณที่โดดเด่นณตอนนี้นะคะ และก็เป็นเอกลักษณ์ของอำเภออ่าวลึกเราก็คือมิสเตอร์อ่าวลึกหรือว่าคุณลายเส้น
ชุมชนบ้านถ้ำเสือมีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมาก ทั้งยังมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจ จึงก้าวเข้าสู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยว โดยการเดินทีละขั้นจากการใช้ทรัพยากรในชุมชนนำมาสู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือของอำเภออ่าวลึก จากการเข้ามาศึกษาข้อมูลโดยเบื้องต้น ซึ่งมีการนำเสนอภูมิปัญญาหลายอย่างที่น่าสนใจนำมาสู่การที่คณะผู้วิจัยนำภูมิปัญญาในท้องถิ่น มาทำเป็นงานวิจัยชื่อ การพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่นวัตกรรมชุมชน กรณีศึกษาชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสืออำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ จากการนำขนมขี้มอดมาพัฒนาจึงได้เป็นนวัตกรรมของชุมชน คือข้าวตังหน้าขี้มอดและขี้มอดถั่วตัด เพื่อที่จะส่งเสริมคณะผู้วิจัยจึงได้นำเสนอและคิดต้นแบบบรรจุภัณฑ์ข้าวตังขี้มอดและขี้มอดถั่วตัดเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้และเกิดประโยชน์ภายในชุมชน ในชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือยังมีพืชพื้นถิ่นที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ คณะผู้วิจัยจึงนำมะม่วงหาวมะนาวโหมาแปรรูปเป็นแยมและน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห ด้วยแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือ มีถ้ำลอดและถ้ำผีหัวโต ซึ่งเมื่อเข้าไปสำรวจในพื้นที่ดังกล่าว พบว่ามีภาพเขียนสีจำนวนมากทำให้คณะผู้วิจัยจึงนำภาพเขียนสีเหล่านั้น ออกแบบเป็นลวดลายของเสื้อ เพื่อให้เป็นของที่ระลึก และเป็นสินค้าในชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือ จากการเข้ามาในชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือ ซึ่งได้รับโจทย์จากชุมชนในการพัฒนาขี้มอด คณะผู้วิจัยจึงนำขี้มอดมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมชุมชน ซึ่งคณะผู้วิจัยคาดหวังว่าสิ่งที่เป็นต้นแบบเหล่านี้จะนำมาสู่การเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน และทำให้ชุมชนมีผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเมื่อเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือ